สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พวกเราก็มาพบกับคุณครูรถกันอีกแล้วนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยโลกสวยด้วยมือเรากันอยู่นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เรามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวกันก่อนดีกว่านะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะเพลงกันเลยค่ะ ไปกันเลย
เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่หนึ่งเอียงคอเราไปทางด้านซ้ายค้างไว้ก่อนสี่วินาทีแล้วสลับด้านขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สองกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สองชูมือขึ้นจับมือให้ชิดกันแล้วก็เอนตัวไปทางซ้ายสลับขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สามกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สามกางแขนออกแล้วก็จงหงายมือหมุนไปทางซ้ายและขวาสลับกันแปดครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สี่กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สี่กางขาออกเอามือจับที่เอวหมุนไปทางซ้ายและขวาฝั่งละสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่ห้ากันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่ห้านำมือเราจับไปบนหัวเขาไม่หมุนเข่าแต่ย่อขึ้นลงทำให้ครบแปดครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเตรียมตัวไปท่าที่หกกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่หกกางขาออกยกมือขึ้นสองข้างค่อยๆเอามือแตะที่พื้นแล้วนับหนึ่งถึงแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเตรียมตัวไปทำท่าที่เจ็ดกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่เจ็ดให้งอเข่าไปทางด้านซ้ายนับถึงแปดแล้วสลับไปทางด้านขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเตรียมตัวไปท่าที่แปดกันเลยท่าสุดท้ายแล้วนะ เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่แปดหายใจเข้ายกมือขึ้นสองข้างหายใจออกเอามือลงทำช้าๆสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือท่าวอร์มร่างกายให้ร่างกายตื่นตัวถ้าทำได้ทุกๆวันร่างกายเราจะพร้อมออกกำลังกาย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ วันนี้คุณครูก็มีภาพปริศนามาให้เด็กๆทายกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองไปทายกันดูสิคะว่าคือภาพอะไร ไปกันเลย เด็กๆอยากรู้กันหรือยังคะ ว่าภาพที่ครูจะเปิดให้ดูเป็นภาพอะไรคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว คุณครูจะเปิดภาพต่อไปกันเลยนะคะ เป็นอย่างไรคะ เด็กๆทราบหรือยังคะ ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบ คุณครูจะเปิดภาพต่อไปกันเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ทราบกันหรือยังคะ ว่าภาพนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย เด็กๆบางคนอาจจะทราบแล้ว เด็กๆบางคนอาจจะยังไม่ทราบ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดภาพต่อไปกันเลยนะคะ แทนแทนแทน เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ทราบกันหรือยังคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลย ภาพนี้คือ ดินนั่นเองนะคะ ดินนี่เกิดจากธรรมชาติหรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เป็นสิ่งที่เกิดจากธรรมชาตินั่นเองนะคะ และภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือหินนั่นเองนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติเหมือนกันนะคะ และภาพนี้นะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ภาพนี้คือทรายนั่นเองนะคะ เป็นสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เป็นสิ่งที่เกิดจากธรรมชาตินั่นเองนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยมีอะไรอีกบ้าง ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปชม ภาพสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาติกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมภาพแรกกันเลยค่ะ ไปกันเลย เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือ ภาพแม่น้ำนั่นเองนะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นคะเด็กๆ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ และภาพนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นภาพนี้ไหมเอ่ย ภาพนี้คืออากาศนั่นเองนะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถจับต้องได้นะคะ และภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้เป็นภาพป่าไม้นั่นเองนะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ทีนี้เด็กๆ มาช่วยคุณครูสรุปอีกทีสิคะว่าสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติมีอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ มีแม่น้ำ มีอากาศ และมีอะไรอีกคะ มีป่าไม้ และสิ่งต่างๆอีกมากมาย เดี๋ยวเด็กๆอัดวิดีโอบอกสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คนละหนึ่งข้อนะคะ คุณครูรอชมอยู่นะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูส่งให้ในไลน์กลุ่มกันด้วยนะคะ คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย